งานนี้นางเอกดังลื่นล้มหัวฟาดพื้น สลบนิ่งแน่ กับบุหลันมันตราทางช่อง 8 ค่ะ หลายคนเองนั้นก็ติดตามนะคะ อยู่ที่น้ำตกชันตะเถนจังหวัดชลบุรี ซึ่งทางกองถ่ายหยุดถ่ายทำยกเลิกคิวนางเอกสาวเป็นที่เรียบร้อย กับฉากที่ยีนเกวลีต้องมีการต่อสู้วิ่งหนี ในช่วงซ้อมเองไม่เป็นอะไรค่ะ แต่พอถ่ายจริงสาวยีนเสียหลักพลาดท่าลื่นล้มหัวฟาดพื้นจนแน่นิ่งไปชั่วครู่ ขยับตัวลุกนั่งไม่ได้ก่อนจะเริ่มรู้สึกตัวร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด และพบว่ามีรอยเลือดอยู่ตรงบริเวณท้ายทอย จึงรีบประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมารับตัวด่วนค่ะ ในงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็มีการพบเป็นรอยเลือดอยู่ตรงบริเวณท้ายทอย รีบประสานเจ้าหน้าที่ของโรงรถพยาบาลมารับตัว พร้อมกับพาไปที่สมิติเวชศรีราชาเช็คร่างกายด่วนค่ะ งานนี้ก็คงต้องรอติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจขอให้เธอนั้นไม่เป็นอะไรมากค่ะ ขอให้หายเร็วๆค่ะ